4 4 3 5 บวก 20 ปุ๊บ 1 2 3 4 บวก
เกมจ่ายตรง
83 บวก อยู่ข้างๆค่ะ 10อยู่ข้างๆเลย บวกอีก125บวกอีก 6 430 บาทค่ะ อย่า อันนี้ถ้ายังไม่กินแช่ฟิตได้นะ ยิ่งฟิตยิ่งอร่อยค่ะ
เอากี่กระปุกนะพี่
พี่เอาอะไรเพิ่มอ่ะอ๋ออันนั้นใช่ไหมแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นคุกกี้ชีสกับคุกกี้
ฮะ
original ครับพี่ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ
ไม่ทันไม่ทันได้แช่หรอ
อ้าว กินก่อนเนี่ย
อยากกินตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วหมดมาไม่ทันจากกรุงเทพ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ของพี่เมียนี้ อันนี้ของใครวะ อ๋อ เพิ่งวางใช่ไหม ตกใจ งง นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ